ในโซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนนิทรรศการเกี่ยวกับงานวิจัยนะคะ ที่ทางคณะเนี่ยได้มีการผลิตนวัตกรรมขึ้นมาเป็นเลือดจระเข้นะคะ ตอนนี้ออกสู่เชิงการค้าแล้ว ส่วนโซนที่สองนะคะ ก็จะเป็นในโซนของ มีให้บริการทำวัคซีนรวม ห้า โรคนะคะ ของสุนัขถ่ายพยาธิแมวและหมานะคะ แล้วก็ให้ทำวัคซีนส่วนของพิษสุนัขบ้าฟรี หนึ่งร้อย ท่านต่อวันนะคะ โซนที่สามนะคะ ก็จะเป็นในโซนของโซนของการเล่นเกมนะคะ ในเชิงนี้เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการควบคุมพิษสุนัขบ้า แล้วก็ในเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่แบบสามารถโหลดได้ฟรีนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยหรือบุคลากรแล้วก็คนที่เดินงานเนี่ยสามารถเข้ามาลองดูได้นะคะว่าเกมเนี่ยมันมีวิธียังไงบ้างค่ะ แล้วก็จะมีหนังสือ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับพิษสุนัขบ้าค่ะ ตรงนี้แจกฟรี ห้าสิบ เล่มต่อวันนะคะ